สาม เทคนิคที่ช่วยเพิ่มยอดวิวและการเข้าถึงให้กับเรานั้นครับ มีอยู่สามเทคนิควันนี้จะมาร่วมศึกษากับทุกคนครับ เทคนิคที่หนึ่งครับก็คือการเลือกเวลาลงคลิปครับ การเลือกเวลาลงคลิปก็มีผลในการเพิ่มยอดวิวของเราได้ครับ ฉะนั้นการที่เราจะลงคลิปนั้นเราต้องเลือกเวลาที่เหมาะสมกับคนที่เล่น Facebook ครับ คนที่เล่น Facebook ส่วนมากก็จะใช้เวลาว่างใช่ไหมครับ แล้วเวลาว่างของกลุ่มคนเหล่านั้นเขาว่างกันช่วงไหนครับ ช่วงไหนเอ่ยครับที่คนว่างเล่น Facebook พวกเราว่างกี่โมงครับ ถ้าส่วนตัวผมผมก็ว่างประมาณปิดร้านเสร็จก็ทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่ม หลายคนอาจจะไม่ได้ว่างช่วงนี้ก็ได้ แต่ส่วนมากเลยคนก็จะว่างช่วงหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มใช่ไหมครับ คนก็จะมาเล่น Facebook กัน ฉะนั้นเมื่อมีคนเล่น Facebook โอกาสที่คลิปของเรานั้นก็จะมีคนเห็นมากขึ้นครับ ฉะนั้นการเลือกช่วงเวลาในการลงคลิปจึงมีผลกับการเพิ่มยอดวิวครับ และอีกประการหนึ่งก็คือเวลาที่เราจะลงคลิปเนี่ยในช่วงเวลาแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ฉะนั้นขึ้นอยู่กับกลุ่มที่เราจะลงให้เขาดูครับ ก็คือกลุ่มเป้าหมาย เป้าหมายของเราคือใครครับ เป้าหมายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่นคนที่ออกกำลังกายเนี่ยทำคลิปออกกำลังกาย เป้าหมายก็เพื่อคนที่ออกกำลังกายด้วยกันใช่ไหมครับ แล้วกลุ่มคนที่ออกกำลังกายเนี่ยเขาว่างช่วงไหนนะครับ ช่วงไหนพวกเราก็ต้องรู้กันอยู่แล้ว คนที่ทำกลุ่มกีฬาก็ต้องรู้ว่าเขาออกกำลังกายในช่วงไหน เราก็ลงเวลานั้นครับ แล้วทำคลิปพวกชาวไร่ชาวนาทำสวน กลุ่มคนเหล่านี้เขาว่างกันช่วงไหนนะครับ ส่วนมากก็ช่วงตอนเย็นใช่ไหมครับ เลิกงาน เลิกจากสวนก็อาจจะประมาณห้าโมงก็มีหกโมงก็มี ส่วนก็จะเป็นทุ่มหนึ่ง คนทำนาทำสวนทำไร่ แม่ค้าขายของก็แล้วแต่ช่วงเวลา แล้วถ้าเป็นแม่บ้านล่ะ สมมติว่ากลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยเป็นแม่บ้าน แม่บ้านว่างช่วงไหนครับ แม่บ้านทั้งหลาย ส่วนมากแม่บ้านก็จะว่างช่วงที่ตอนเช้าทำข้าวเสร็จแล้ว ส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนใช่ไหมครับ ก็จะว่างช่วงนั้น ช่วงประมาณสามโมงสี่โมงเช้านั่นเอง ฉะนั้นเราก็จะลงคลิปในช่วงเวลานี้สำหรับกลุ่มที่มีเป้าหมายเป็นแม่บ้าน ฉะนั้นการลงคลิปหลักสำคัญอีกอย่างนึงก็คือเราจะต้องลงคลิปให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายของเราครับ กลุ่มเป้าหมายเราเป็นใครว่างช่วงเวลาไหน อันนี้อยู่ที่เราครับไปวิเคราะห์เอง บางคนก็ลงเกือบทุกช่วงเวลาเลย และก็อาจจะจับประเด็นได้ว่าเวลาไหนตัวเองลงแล้วคลิปมีคนดูเยอะ ถ้าเราไม่เลือกเวลาที่ลงคลิปครับ อย่างเช่นเราทำคลิปเสร็จ ตอนเที่ยงคืนอย่างเงี้ย แล้วคนตัดต่อเสร็จก็ตีหนึ่งก็ลงตีหนึ่งไปเลย ลงตีหนึ่งเนี่ยมีใครดูบ้างครับ กลุ่มเป้าหมายคุณดูคลิปตอนตีหนึ่งเหรอครับ ยากนะช่วงเวลานั้นใช่ไหมครับฉะนั้น เวลาจะมีความสำคัญ ลงผิดช่วงเวลา ก็จะมียอดวิวที่น้อยครับฉะนั้นจะเป็นมืออาชีพครับครีเอเตอร์มืออาชีพต้องรู้ ช่วงเวลาที่ควรลงคลิปครับ เลือกเวลาให้เหมาะสมที่จะลงครับนี่ข้อที่หนึ่งนะต่อมาข้อที่สอง ข้อที่สองก็คือ คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์ก็คือการตอบกลับคอมเมนต์ครับ คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์ ในที่นี้ที่ให้ตอบคอมเมนต์เนี่ย ก็คือให้เราเข้าใจว่า เป็นการตอบคอมเมนต์ที่อยู่ในโปรไฟล์ของเราครับ ก็คืออยู่ในพื้นที่ของเรา คลิปของเรา คลิป reel ของเราภาพของเรา อะไรต่างๆที่เป็นของเราครับ ให้เราตอบคอมเมนต์ในพื้นที่ของเรา ไม่ใช่ไปเยี่ยมบ้านคนอื่นแล้วไปคอมเมนต์คนอื่นนะครับ ก็คือให้มาตอบที่บ้านเราใครมาเยี่ยมเราให้เราตอบกลับนั่นเองใครมาชมเรามาคอมเมนต์เราด้วยคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ใช่ไหมครับส่วนมากก็จะเจอแต่คอมเมนต์สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับขอบคุณค่ะขอบคุณครับยาวเลยใช่ไหมครับ นั่นคือเขามาแสดงตัวตนครับ เพื่อให้คุณรู้ว่าคุณต้องไปหาเขาใช่ไหมครับ แต่ว่าเราเนี่ย สามารถตอบกลับคอมเมนต์เหล่านั้นได้ครับเขาอุตส่าห์มาสวัสดีเราแล้วเขาอุตส่าห์มาขอบคุณเราแล้วเนี่ย เราก็ต้องตอบเขากลับไปครับ แต่การตอบกลับนี้มีความหมายนะครับไม่ใช่ตอบกลับไป เหมือนที่เขาตอบมาเหมือนที่เขาทักมา เขาทักมาสวัสดีครับ เราก็จะตอบไปสวัสดีครับแบบนี้ก็คือเป็นการตอบคอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์ครับแล้วตอบคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์ควรจะทำยังไงล่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณพี่วีรยุทธ์นั่นเราก็ดูชื่อเขาสิครับว่าเขาชื่ออะไร สวัสดีค่ะ พี่อ่าอะไรอะไรก็ว่าไป สวัสดีค่ะพี่บ๊อบบ้างก็ว่าไป หรือไม่ก็อันนี้เทคนิคส่วนตัวนะ สมมติว่ามี คนมาคอมเมนต์ผมอย่างเงี้ยนะสมมติว่ามีพี่คนหนึ่ง แกทำขนมขาย แกมาคอมเมนต์ผมใช่ไหม ผมก็จะไปดูโปรไฟล์แกไปดูคลิปแกว่าแกทำอะไรบ้าง เออเห็นแก ทำ ขนมพอดีทำขนมไทยขนมตาลอย่างเงี้ยอ่ะ พอผมไปดูคลิปแกเสร็จแล้วผมก็มาคอมเมนต์ ในโปรไฟล์ผมนะไม่ใช่ไปคอมเมนต์เขานะมาคอมเมนต์ผมเช่นเขามาคอมเมนต์คลิป คลิปหกหมื่นนาทีผมเนี้ยผมก็จะไปตอบเขา สวัสดีครับ คุณพี่ออนอนง ทำขนมขายดีไหมครับน่ะ เขาจะรู้ครับว่าเราสนใจเขาและไปดูบ้านเขาด้วย สวัสดีค่ะ ตอบกลับไปครับ สวัสดีครับ พี่มงคล เป็นไงบ้างครับ ขายของดีไหม เห็นขายกับข้าวอยู่นะครับ เขียนคอมเมนต์ไปเลย คุณพี่ทำฟาร์มเหรอครับ เลี้ยงกบเหรอครับ คุณพี่ทำคลิปนี่น่าสนใจนะครับ ไปส่องบ้านเขาสักหน่อยนึงว่าเขาทำอะไร แล้วมาตอบเขาให้ความสนใจเขาครับ เขาก็จะอยู่กับเราครับ ก็จะเพิ่มผู้ติดตามไปด้วยนะ ตอบในสิ่งที่เราคิดว่าตอบไปแล้วมันสร้างสรรค์และทำให้เขาอยู่กับเรา ให้ความสำคัญกับเขาครับ ถ้าเราให้ความสำคัญกับเขาเนี่ยเขาจะจดจำเราครับ ถ้าไม่มีอะไรน่าจดจำเขาจะไม่จำเราครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ แบบนี้ไม่น่าจดจำ ผมทำมาแล้วครับแบบนั้น ไม่ได้ใจใครเลย มีคอมเมนต์เยอะจริงแต่ว่าผู้ติดตามไม่เพิ่มเพราะว่าเราไม่ใส่ใจในคนที่มาคอมเมนต์เรา ถ้าเราใส่ใจเขาปุ๊บเขาจะสนใจเราครับ พี่อยู่ประเทศอะไรครับผมวิวสวยดีเนาะอย่างเงี้ย บางทีมีคนต่างประเทศมาคอมเมนต์ผมนะผมก็ตอบผมก็ไปส่องโปรไฟล์เขาพี่อยู่ประเทศอะไรครับ ผมเห็นแล้วภูเขาสวยดีเนาะอ๋อพี่อยู่อิตาลีค่ะมันก็จะตอบตอบยิ่งมีคนตอบคอมเมนต์เราเยอะตอบเป็นช็อตเป็นช็อตเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มการเข้าถึง เพิ่มการโต้ตอบ เพิ่มการมีส่วนร่วมในโปรไฟล์เราเพิ่มขึ้นครับ อันนี้ยิ่งมีคนคุยกับเราในคลิปของเรา มีคนมา มาคุยมาแชทมาอะไรมาคอมเมนต์ยิ่งเยอะยิ่งดีครับ มันจะช่วยดันฟีดคลิปของเรา ดันโปรไฟล์ของเราเนี่ยขึ้นไปทับขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อย ให้มันเขาเรียกว่าให้มีการอัปเดตฟีดของเราตลอดเวลาครับ บางคนก็บอกว่าก็ไม่มีใครมาคอมเมนต์คอมเมนต์ผมเลยทำไงดี เรามีกี่เฟซครับ ถ้ามีสองเฟซเราก็ใช้เฟซเก่ามาคอมเมนต์เฟซใหม่ หรือใช้เพจมาคอมเมนต์เราก็ได้ หรือเราไปคอมเมนต์เพจก็ได้ หรือเราคอมเมนต์ตัวเองเลยก็ได้ คอมเมนต์ไปเลยเดี๋ยวมันจะมันจะขึ้นฟีดขึ้นมาเอง ฉะนั้นเราจะต้องคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์ ถ้าวันนี้มีผู้สาวที่สวยมาทักคุณมาทักผม สวัสดีค่ะพี่ ถ้าผมตอบออกไปว่า สวัสดีครับ แล้วก็พอ เขาก็ไม่จดจำเราครับ ถ้าตอบอีกแบบหนึ่งล่ะ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับคนสวยว่าไงครับ ไปไหนหรอ เนี่ยมันสร้างสรรค์กว่าครับ ฉะนั้น การตอบคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์จะสามารถช่วยให้เรานั้นเพิ่มผู้ติดตาม และมีคนนะมาคอมเมนต์เราเยอะขึ้น ยิ่งมีการตอบไปตอบมาเกิดขึ้นในคลิปของเราเนี่ย อันนี้จะเป็นเรื่องดี มันจะเพิ่มสิ่งต่างๆให้กับแดชบอร์ดของเราขึ้นมากด้วยครับ ฉะนั้นอันนี้จดจำไว้เนาะ ก็คือการคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์ครับ ต่อมาข้อที่สามครับ ข้อสามคือ คลิปที่เป็นกระแสหรือเป็นไวรัลของเราครับ คลิปที่อยู่ในเพจหรือโปรไฟล์ของเรา ที่มียอดวิวเยอะที่สุดครับ มีคนดูนานที่สุด ก็คือคลิปตัวนั้นน่ะ มันจะต้องเป็นตัวตนของเราอย่างแน่นอน ที่มีคนชอบดูเรา แต่ละคนมันก็จะทำคลิปไม่เหมือนกันเนาะ มีคลิปความรู้ มีคลิปทำกับข้าว มีคลิปกิน คลิปปลูกผัก ปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ พวก ดี ไอ วาย ทั้งหลาย แต่ละคนก็ทำคลิปมาหลายคลิป บางคนยังไม่มี ยังไม่มีเขาเรียกว่ายังไม่มีเรื่องราวที่ต้องทำ ก็คือทำแบบ ทำหลายๆอย่าง ในโปรไฟล์เดียว มีทุกคลิปเลย มีกิน มีกับข้าว มีชวนกิน มีอะไรมากมายในในโปรไฟล์หรือเพจเรา ก็คือเรายังเรายังจับเนื้อหาไปไม่ได้ ก็เลยต้องทำแบบหลายๆคลิปหลายๆแนว แล้วคราวนี้ ให้เรามาดูครับว่า ในโปรไฟล์เราเนี่ยหรือเพจของเราเนี่ย มีคลิปไหนที่คนดูเยอะที่สุดครับ คลิปแนวไหนเนี่ย คนนั้นดูเยอะที่สุด อย่างเช่นเราอาจจะกินแล้วน่าอร่อย ดูน่าอร่อย คลิปกินของเราเนี่ย มีคนดูเยอะที่สุดเลย แต่ว่าเราทำตั้ง สี่สาม แบบนะ สอนทำ Facebook ด้วย กินด้วย ทำกับข้าวด้วย ปลูกต้นไม้ด้วย แต่หลังจากวิเคราะห์ในโปรไฟล์หรือเพจตัวเองแล้ว เผอิญว่าตัวเองเนี่ยทำคลิปกินแล้วคนดูเยอะครับ นั่นหมายความว่า คลิปเราเป็นกระแสเราต้องเอาตรงนั้นนะครับ มาทำต่อยอดอีกครับ ก็คือเปลี่ยนกินเป็นอย่างอื่นบ้าง ก็คือทำคลิปกินอย่างเดียวเลย ถ้าการตอบรับกระแสมันดี เดี๋ยวมันจะเห็นเองครับว่ากระแสดีไม่ดี ลองไปจับประเด็นนี้ดูนะครับ ก็คือเอาคลิปที่มันเป็นกระแส มาทำ บางคนชอบฝืนกระแส คือตัวเองอ่ะ อาจจะทำคลิปกับข้าว หรือคลิปทำสวนทำไร่อ่ะ มีคนดูเยอะ แต่อยากจะมาทำคลิปสอนเลียวเหมือนเขา แต่พอทำไปแล้วคลิปสอนเลียวไม่มีคนดู แต่คลิปที่ทำนาทำกับข้าวทำไร่ทำสวนมีคนดูเยอะไม่ไปทำ ก็จะดันทุรังทำแต่คลิปสอนเลียวนี่แหละ จนไม่เกิดยอดวิวครับ ชอบในสิ่งที่คนดูไม่ได้ชอบ แต่ถ้าเราชอบในสิ่งที่คนดูชอบแล้วก็อันเนี้ยเกิดยอดวิวแน่นอน แล้วก็จะมีผู้ติดตามขึ้นมาด้วย ฉะนั้น สาม ข้อนี้นะครับ ให้เอาไปทำตามดูนะ หนึ่ง เลือกเวลาที่จะลงคลิป สอง คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์ให้เขาประทับใจในการคอมเมนต์ตอบกลับของเรา และต้องคอมเมนต์ที่บ้านเรานะ โปรไฟล์เรา วิดีโอเรา คลิปของเรา ไม่ใช่ไปคอมเมนต์คนอื่น ถ้าเราชอบก็คอมเมนต์ได้ครับ แต่ว่าให้คอมเมนต์ในบ้านตัวเองให้หมดก่อน มีคอมเมนต์ไหนบ้างที่เรายังไม่ตอบ การตอบคอมเมนต์ก็ถ้ามันเยอะเกินไปก็แบ่งช่วงเวลาตอบครับ ถ้าตอบไม่หมดนะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับ ถ้าตอบเยอะเกินไปอาจจะโดนบล็อกใช่ไหมครับ ดังนั้นตอบเป็นชั่วโมงก็ได้ ชั่วโมงละสิบคอมเมนต์ก็ได้ ถ้ามันเยอะจริงๆ ฉะนั้นอันนี้คือสามข้อ ข้อที่สามก็คือคลิปที่เป็นกระแสให้เราไปหาคลิปกระแสเรามา เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าคุณมีคลิปอะไรดีเนาะฉะนั้นทุกคนไปหาคลิปกระแสมา แล้วเอามาทำต่อ ฉะนั้นสามข้อนี้ครับจะเป็นเคล็ดลับที่จะเพิ่มยอดวิว ยอดผู้ติดตาม ยอดการเข้าถึง และการโต้ตอบของเราได้อย่างแน่นอน ฉะนั้นลองไปทำดูนะครับ ลองไปศึกษาดู คุณก็จะได้ยอดวิว ยอดผู้ติดตาม ยอดการเข้าถึงเพิ่มขึ้นเอง วันนี้เพจให้ด้วยใจก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนนั้น มีคนดูเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ